ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญ ขอนำเสนอในหัวข้อนะคะ เรื่องของ แนวทางการดำเนินงานด้านกิจกรรมเพื่อการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการสุขภาพมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ผู้นำเสนอนะคะ คือคุณจุฑามาศกิจวรรณจักรนะคะ และคุณธีรพรปิ่นสุคนนะคะ จากคณะนิเทศศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยรังสิตขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อสวัสดีท่านประธานนะคะ ผู้ดำเนินรายการและก็นักวิจัยทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฑามาศ กิจวรรณจักรค่ะ เรียนจบจากสาขาการประชาสัมพันธ์ค่ะ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลการ ผลการศึกษาปริญญานิพนธ์เรื่องแนวทางการดำเนินงานด้านกิจกรรมเพื่อการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการสุขภาพมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ซึ่งเป็นปริญญานิพนธ์ ในระดับปริญญาตรีค่ะ จากการที่ดิฉันได้ไปฝึกงานที่ สำนักสำนักงานสวัสดิการสุขภาพค่ะ จึงสนใจที่จะศึกษาเรื่องนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาวะของนักศึกษาค่ะ จึงได้มีการจัดตั้งสำนักงานสวัสดิการสุขภาพ มีหน่วยในหน่วยงานในสังกัดสองหน่วยค่ะหน่วยคือหน่วยบริการสุขภาพและหน่วยหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ ซึ่งทั้งสองหน่วยงานนั้นก็มีแผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานของหน่วยงานตามภาระหน้าที่งานหลัก ด้านการจัดการสวัสดิการสุขภาพให้แก่นักศึกษาและก็บุคลากรค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ การประชาสัมพันธ์เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรกับกลุ่มเป้าหมาย ทางนี้นะคะ แผนการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตยังไม่ปรากฏอย่างชัดเจน แต่มีการวางแผนการดำเนินงานในเรื่องของด้านการประชาสัมพันธ์ภายใต้ภาระหน้าที่งานหลักหรือการจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพค่ะ ดังนั้นนะคะ การประชาสัมพันธ์ของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ย จึงจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาเพื่อสร้างแนวทางในการ ทำงานให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นสามภาพนะคะ ในเรื่องของการทำงานเบื้องต้นของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ เป็นการดำเนินการเกี่ยวเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตสำนักงานสวัสดิการสุขภาพค่ะ ภาพแรกจะเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารค่ะ ปัจจุบันนะคะ หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยก็มีการพัฒนาช่องทางเพจ Facebook ค่ะ ในการประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารค่ะ สองจะเป็นในเรื่องของตัวอย่างของงานจุลสารสุขภาพประจำเดือนค่ะ เป็นการบอกข้อมูลเกี่ยวกับการเข้ารับบริการในเรื่องของการให้คำปรึกษาด้านเชิงจิตวิทยา แล้วก็คลินิกอดบุหรี่ค่ะ สามจะเป็นในเรื่องของตัวอย่างงานจัดการสัมมนาค่ะ นี้จะจัดร่วมกับนักศึกษาสาขาการประชาสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จะตอบโจทย์ทำให้หน่วยงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษาทำให้นักศึกษาได้รู้จักองค์กรมากขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ก็คือเพื่อที่จะศึกษาแนวทางการดำเนินงานด้านกิจกรรมเพื่อการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการสุขภาพมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ด้านการดำเนินการวิจัยนะคะ งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพ โดยการวิเคราะห์เอกสารและการสัมภาษณ์แบบเชิงลึกค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์เอกสารก็จะวิเคราะห์จากเอกสารประกันคุณภาพการศึกษาของสำนักงานสวัสดิการสุขภาพค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ และโครงการส่งเสริมสุขภาพของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ การสัมภาษณ์แบบเชิงลึกนะคะ การสัมภาษณ์เชิงลึกผู้จากผู้บริหารค่ะ แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานประจำสำนักงานค่ะ โดยคัดเลือกจากผู้ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ในการกำหนดนโยบายและการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการค่ะ เป็นจำนวน สาม ท่าน ซึ่งประเด็นที่ใช้แนวประเด็นที่ใช้ในการสัมภาษณ์ก็จะเป็นในเรื่องของแนวทางการดำเนินงานและกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งแบ่งประเด็นย่อยๆได้แก่การวางแผนการดำเนินงานและการสื่อสารและการประเมินผลค่ะ ผลการวิจัยและการอภิปรายผลนะคะ ผลการวิจัยอันนี้จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์เอกสารนะคะ พบว่าหน่วยงานมีแผนนโยบาย แผนการดำเนินงานในตัวของโครงการการให้บริการสุขภาพค่ะ แต่แผนการดำเนินงานด้านการกิจกรรมเพื่อการประชาสัมพันธ์ในระยะยาวเนี่ยยังไม่ปรากฏอย่างชัดเจน ทั้งนี้ผู้วิจัยเห็นว่าหน่วยงานนะคะมีแนวทางในการดำเนินงาน ที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมสุขภาพค่ะ แต่ในด้านของแผนการดำเนินงานที่ไม่ปรากฏถึงแนวทางการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์นะคะขององค์กรยังไม่มีอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ เนื่องจากหน่วยงานนั้นยังขาดบุคลากรที่ขาดความรู้ความสามารถด้านการประชาสัมพันธ์โดยตรงค่ะ จากผลการสัมภาษณ์นะคะ จะแบ่งออกเป็น สี่ ประเด็น หนึ่ง คือการวางแผน หน่วยงานนะคะ มีแผนนโยบาย แผนการดำเนินงานในระยะเวลา ห้า ปี โดยมีรูปแบบการทำงานอยู่ สอง รูปแบบ คือ การดำเนินงานตามแผนโครงการค่ะ คือการให้บริการสุขภาพ การให้คำปรึกษา โดยจะมีการแบ่งออกเป็น สอง เรื่อง คือการเพิ่มประสิทธิภาพทางการรักษา และการเข้าถึงบริการค่ะ สอง จะเป็นในเรื่องของการทำงานแบบเชิงรุก คือการทำงานโดย มีวัตถุประสงค์หลักคือการแจ้งข้อมูลข่าวสาร การให้ความรู้ และการที่จะทำให้หน่วยงานนั้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ สอง คือการดำเนินงานค่ะ หน่วยงานมีการจัดทำโครงการและกิจกรรมขึ้นในแต่ละปีนั้นจะมีการจัดสองครั้งค่ะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักศึกษาและบุคลากร ซึ่งโครงการที่จัดกับนักศึกษาคือโครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพิ่มศักยภาพในตนเองค่ะ และโครงการที่จัดกับบุคลากรจะเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพการให้คำปรึกษาแก่อาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ โดยมีกำหนดการกำหนดวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตของตนเองค่ะ ผลการวิจัยอันนี้จะเป็นในเรื่องของการด้านการสื่อสารค่ะ หน่วยงานพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ มีการพัฒนาช่องทางการสื่อสารออนไลน์ เช่นเพจ Facebook ไลน์ แอด ค่ะ สื่อบุคคล โดยการเป็นวิทยากร ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ การออกบูธให้ความรู้ การออกหน่วยตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ สี่จะเป็นเรื่องการประเมินผลการดำเนินงาน การจัดโครงการกิจกรรมจะมีการประเมินผลในภาพรวมถึงความพึงพอใจในการปฏิบัติงานค่ะ ซึ่งผลที่ได้นั้นจากการประเมินจะนำมาสรุปจุดเด่นข้อสังเกตในตอนท้ายของการทำงาน เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขการพัฒนาในการจัดโครงการครั้งต่อไปค่ะ สรุปผลการศึกษานะคะ สำนักงานสวัสดิการสุขภาพเนี่ยมีแผนนโยบาย แผนการดำเนินงานในระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งก็จะมีการดำเนินงานตามแผนโครงการและการดำเนินงานแบบเชิงรุก แต่ในเรื่องของการดำเนินงาน การดำเนินงานในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ค่ะ ก็จะสอดคล้องกับในเรื่องของการดำเนินงานเชิงรุก คือสื่อประชาสัมพันธ์ที่ใช้ในโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับโครงการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็จะทำให้กลุ่มเป้าหมายได้รู้จักกับการทำงานของหน่วยงานมากขึ้นค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ก็คือว่าหน่วยงานเนี่ยควรมีการวางแผนโครงการพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ เช่นการจัดทำกิจกรรมผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ การดำเนินการส่วนใหญ่นะคะของหน่วยงานอ่ะจะมีการประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีการกำหนดวัตถุประสงค์ก็คือการให้ความรู้การดูแลสุขภาพ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษากับบุคลากรค่ะ ซึ่งการดำเนินการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตอ่ะก็ควรที่จะดำเนินโครงการต่อไปในทุกๆปีค่ะ สามจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ปัจจุบันหน่วยงานมีการพัฒนาช่องทางการสื่อสารออนไลน์เพิ่มขึ้น โดยเน้นไปที่เพจ Facebook ไลน์ แอด ค่ะ ดังนั้น การทำการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยค่ะ ก็ควรที่จะมีการต่อเนื่องในการประชาสัมพันธ์ เช่นการบอกถึงขั้นตอนการแจ้งการขั้นตอนเข้ารับบริการ การผลิตเนื้อหาที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตให้ทันสถานการณ์ การทำกิจกรรมผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากผลการวิจัยและข้อเสนอแนะนะคะ ผู้วิจัยได้เพิ่มแนวทางการดำเนินงานด้านกิจกรรมเพื่อการประชาสัมพันธ์ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ข้อที่สองของสำนักงานสวัสดิการสุขภาพค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนางานและระบบบริการสุขภาพค่ะ ซึ่งในโครงการพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดิฉันได้ได้วางแผนขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาช่องทางเพจ Facebook ค่ะ ไลน์ แอด แล้วก็ Gmail ค่ะ ซึ่งก็จะมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป คือเพจ Facebook เราต้องการที่จะ สื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษาโดยตรง นักศึกษาทั่วไป กลุ่มช่วง ไลน์แอดนะคะ ก็จะต้องการที่จะสื่อสารกับ กลุ่มผู้เข้ารับบริการ หรือผู้ที่สนใจจะเข้ารับบริการค่ะ Gmail ก็จะสื่อสารอย่างเป็นทางการกับกลุ่มที่เป็นบุคลากรค่ะ ซึ่งสำหรับข้อเสนอแนะการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ โดยการสัมภาษณ์เชิงลึกกับกลุ่มบุคลากรสำนักงานสวัสดิการสุขภาพสำหรับในการในการวิจัยครั้งต่อไป ก็ควรที่จะทำการวิจัยคือการวิเคราะห์และประเมินผลการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสวัสดิการสุขภาพมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ควรมีการเพิ่มแหล่งข้อมูลในการศึกษาจากกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษา เพื่อให้ทราบถึงการดำเนินงานมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในด้านของการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ การตอบสนองต่อความต้องการต่อกลุ่มเป้าหมาย เพื่อนำผลที่ได้นั้นมาประเมินปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการพัฒนางานด้านการ ดำเนินการประชาสัมพันธ์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอ่อ มีท่านใดสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมเรียนเชิญค่ะ มีไหมคะ งั้นเดี๋ยวขอรบกวนสอบถามนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน เอ่อ ขอดูวิธีดำเนินการวิจัยนิดนึงค่ะ ค่ะ ตรงนี้ในส่วนขอถามนิดนึงนะคะ ในส่วนของการวิเคราะห์เอกสาร ที่ที่บอกว่าเป็นงานวิจัยการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ เอกสารรายงานประกันคุณภาพเนี่ย ตรงนี้ดูดูในส่วนของอะไรบ้าง ในประเด็นอะไรบ้างอะคะที่พิจารณา
อันนี้ดูในส่วนของการทำงานโครงการตามแผนค่ะ
อืม แล้วเรามี
ใช่แล้วก็การประเมินผล
มีมีธีมหรือว่ามีประเด็นที่จะศึกษาไหมคะว่าเราจะไปดูเอกสารรายงานเนี่ย เราต้องดูธีมมีมีประเด็นอะไรบ้างที่จะศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ได้วางแผนไว้ไหมคะ
เท่าเท่าที่ดูก็จะมีในเรื่องของการประเมินผลช่วงท้ายของการทำงานภาพรวมทั้งหมดประจำปีอะค่ะ
อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ให้ระบุไว้ด้วยก็จะดีนะคะ เพื่อให้คนที่เข้ามาอ่านจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเราใช้เอกสารอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของเกณฑ์การคัดเลือกการสัมภาษณ์นะคะ บุคคลที่เราจะสัมภาษณ์เนี่ย เราได้ระบุไหมว่าเกณฑ์ที่เราจะคัดเลือกจำนวนสามท่านมีเกณฑ์อย่างไรบ้างอะคะ
เอ่อได้ระบุค่ะ อันนี้จะระบุจากผู้ที่ กำหนดนโยบายแผนการดำเนินงานในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ กับผู้ที่ทำงาน เป็นผู้ปฏิบัติการตามแผนค่ะ
อืมโอเค ทีนี้ถ้าจากที่ที่ เอ่อตัวผู้วิจัยนี้ตอนนี้ทำงานอยู่ที่หน่วยงานนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้ทำค่ะ
อ๋อโอเคก็ถ้าอย่างนั้นก็ในส่วนของผลนะคะอยากให้สรุปข้อเสนอแนะในระดับเชิงนโยบายแล้วก็ข้อเสนอแนะในเรื่องของการนำไปปฏิบัติเพื่อที่จะให้เอาหน่วยงานเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะคะจากผลการวิจัยครั้งนี้แต่โดยภาพรวมอะถือว่าเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะมากอะค่ะก็โอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ